สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสายโซโทราทาโรวิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้ทุกคน Energy นี้ก็เป็นพลังงานราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์มังกรนะคะทุกคนไม่เสียเวลามาดูพลังงานกันนะคะ ก่อนอื่นขอทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้ไว้กันตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ ฝากติดตามตรงนี้ด้วยแล้วก็ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์นะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่นะคะ ตามนี้เลย K H A I D O Z ตามนี้นะคะ ตามนี้ไลน์นี้ ใครที่แอดมานะ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมานะคะ ขอคนที่พร้อมอยากจองคิว ไม่ว่าจะเป็นจองวอลเปเปอร์หรือจองดูดวงอะไรก็ว่าไปนะคะ ที่มาดูพลังงานกันนะ Energy เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง นะคะ พลังงานไหนมาดูซิ พลังงานดวงของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรในคลิปเดือนกันยายนพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวมังกรพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยค่ะ ไพ่มีพลังงาน พลังงาน energy มีไพ่ new love ในกองไพ่ a new person ใครบางคนที่เป็น energy แบบว่า คือ new love ตรงเนี้ยมังกรบางคนอาจจะเป็นมังกรที่บางท่านแบบ จะมีพลังงานเกี่ยวข้องกับรักใหม่ๆได้ หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพลังงานมังกรบางท่านที่แบบว่า คุณ กับใครบางคนเป็นเหมือนคล้ายๆกับ อ่าเวอร์ชั่นใหม่ของกันและกันเหมือนคล้ายๆกับถ้าสมมติอย่างเช่นมังกรบางท่านมี energy แบบว่าใครกลับเข้ามาในชีวิตก็จะเป็นการที่จะต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆเหมือนเป็นรักใหม่ของกันและกันเป็นอะไรที่เป็น new person new version อะไรใหม่ๆ อืมจะต้องมี energy ตรงนี้ ไพ่ในกองไพ่มี passion ด้วยอืม พลังงานตรงนี้นะคะไพ่ energy เนี่ยไพ่หลักๆอ่ะมันคือไพ่ retreat นั่นเอง energy ตรงนี้พลังงานนี้คือ ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าใครที่เป็นความสัมพันธ์สำหรับอย่างเช่นมังกรบางท่านมังกรกับใครบางคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่คู่กันมีใครที่อยู่ในความสัมพันธ์กันก็พลังงานนี้เป็น energy ที่สวยอีกใบหนึ่งคือหมายความว่าอย่างเช่นถ้าใครคบหากันมาในระดับหนึ่ง ไม่ได้เพิ่งคบกันอะไรเงี้ยพลังงานนี้คือเป็นไพ่ที่น่ารักอีกใบหนึ่งหมายให้กับว่าคุณจะต้องแบบ เหมือน อย่างเช่นบางครั้งคนเราคบกันมานานๆหรือมันรู้จักกันมาแบบนานๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีเหมือนคล้ายๆกับโมเมนต์แบบว่า ดูแลกันเหมือนอย่างที่เคยคบกันแรกๆอะไรแบบนี้กับอีกใบหนึ่งคือกับอีกพลังงานหนึ่งคือไพ่ energy แบบนี้พลังงานมันเป็นคำว่า re เพราะฉะนั้นมันมีคู่รักบางท่านที่มีโอกาสที่สามารถที่จะแบบว่า return retreat retreat reunion Return ก็คือตามนั้นเลยค่ะ เหมือนเวลาเราขับรถแล้วเราก็เลี้ยวรถกลับมา ก็เหมือนคล้ายๆกับพลังงานรักที่แบบว่า energy บางท่านมีใครบางคนกับมังกรที่สามารถที่จะกลับมาแรปกลับมาแบบว่า retreat กลับมาแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับการที่จะต้องมากลับมาใส่ใจ กลับมารักให้มากขึ้น หรือกลับมาเข้าใจให้มากขึ้น กลับมาแบบว่า คบหาอะไรให้มันแบบดีขึ้นอะไรแบบนี้เออแล้วก็ถ้าใครที่รอการกลับมาของกันและกันได้ที่เป็นพวกมังกรที่ดีลกับรักอดีต energy นี้จะต้องเป็นการกลับมา retreat กันกลับมาหากันดูแลกันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น อืม ในเวอร์ชั่นที่มันสวยขึ้น พลังงานในรูปนี้มี energy ของคนที่เป็นผู้ชายผู้หญิงใส่ชุดแต่งงานชุดบ่าวสาวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็น energy ที่ดี เออ มันเป็น energy ที่ดี มันมีพลังงานแฝงอยู่ที่ดีของพลังงานคลิปนี้ นี่ขอดูหน่อยนะว่า energy เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานดวง ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรเนี่ยค่ะ ดวงรวม พลังงานตรงนี้ดวงของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรพลังงานเป็นอย่างไรคะ ดวงของชาวมังกร ดวงของชาวมังกร อืม ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีไพ่นี้ อืม พลังงานของชาวมังกรนะคะ พลังงานของชาวมังกรเป็นอย่างไร ดวงรวมของชาวมังกรพลังงานเป็นอย่างไร อือฮึ ว้าว ว้าว อืม ดวงรวมของชาวมังกรพลังงานเป็นอย่างไร อืม โอเค ดวงรวมของชาวมังกรพลังงานเป็นอย่างไร ดวงรวมของชาวมังกรนะคะ อืม ดวงรวมของชาวมังกรพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย อืม พลังงานมี energy มี อืม สองไม้เท้าสองถ้วย สี่ดาบ แปดไม้เท้า สี่ถ้วยในกองไพ่ อืม energy แบบเนี้ย คือมันมีมังกรบางท่านบางคนที่จะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่า บางคนอาจจะมีช่วงเวลาของการผ่านสถานการณ์ความรักที่มันแบบเรียบๆเรื่อยๆ นิ่งๆ เฉยๆมา บางคนมี energy ของการรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยการที่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่กระเถิบไปได้ไกลมากขึ้น รอคอยพลังงานของใครบางคนกลับเข้ามาในชีวิต รอคอยใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่า รู้สึกว่ามันมี passion ต่อกัน แต่มันยังมีพลังงานบางอย่างที่คู่รักบางคู่หรือพลังงานมังกรบางท่านตรงเนี้ย energy มันหมายให้กับว่ามันยังขาด balance บางอย่างอยู่ด้วย อืม ใครจะบอกว่าพลังงานมันมี energy เหรียญแบบนี้ในวันนี้ห้าเหรียญ แล้วมันมีสองเหรียญด้วย ไข่ต้องบอกงี้ว่า ไข่ขอพูดพลังงานแบบรวมๆก่อนนะ energy แบบนี้พลังงานห้าเหรียญสองเหรียญ มันเป็นพลังงานที่มังกรบางท่านคือไม่ใช่ทุกคนนะคะ พยายาม open mind เปิดใจพลังงานแชร์กันหลายๆท่าน พลังงานตรงนี้ถ้าใครที่เป็น energy ที่แบบว่าเรื่องการเงินอะไรแบบเนี้ย พลังงานตรงนี้มันจะมีมังกรบางท่านที่บางช่วงอาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องเหมือนแบบหมุนเงิน แล้วก็มีในเรื่องของการเงินที่แบบว่าเข้ามามือซ้ายออกมือขวาเข้ามามือขวาออกมือซ้าย หรือเป็นการหมุนเงินที่ต้องบริหารจัดการแบบดูให้ดี หมุนให้ดี เป็นพลังงานห้าเหรียญที่บางคนน่ะอาจจะผ่านช่วงเวลาที่แบบว่าจะต้องมีช่วงเวลาของการมีปัญหาในเรื่องของเงินบ้าง หรือการเงินมีอะไรบางที่รู้สึกว่ามันแบบ มันอาจจะไม่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากอะไรขนาดนั้น อืม หรือเป็นในเรื่องของอย่างเช่นเงินก้อนโชคลาภอะไรก็มันอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้นสำหรับพลังงานไพ่รวมๆในวันนี้ และโดยเฉพาะไพ่มีพลังงานเหรียญแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ energy ในพลังงานที่เป็นไพ่แบบว่า พวกพลังงานรักพวกอะไรแบบนี้ ก็เออแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งใครจะบอกงี้ว่าใครก็ตามที่แบบว่า ถ้าสมมติอย่างเช่นเป็นมังกรบางท่านที่แบบ ถ้ามาเช็คดวงแล้วแบบเฮ้ยดวงรวมๆแบบเนี้ยแล้วแบบ เออมีมีเกณฑ์ในแบบว่าช่วงนี้แบบสามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับคาดหวังกับการแบบเปลี่ยนงานได้หรือไม่หรือแบบว่าคิดในเรื่องของความก้าวหน้าอะไรในเรื่องงานคือ พลังงานไพ่พวกเนี้ยยังไม่เด่นเลยนะคะ ยังไม่เด่นเลย อันนี้ใครขออ่านแบบรวมๆกันนะ เพราะอะไรไพ่นี้เป็นพลังงานที่ต้องมองตรงว่าบางคนมังกรอาจจะอยู่ในช่วงที่บางที คุณอาจจะต้องเกาะงานอะไรที่ทำได้ก่อน เกาะงานอะไรที่มันรู้สึกว่ามันปลอดภัยหรือ safe ก่อน อย่าเพิ่งกล้าลองกล้าเสี่ยงกับการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก แล้วก็ คือ บางคนอาจจะอยากเหมือนคล้ายๆกับมีโอกาสอะไรที่มันต่อยอด หรือมีอะไรโอกาสที่มันแบบเพิ่มความแบบมั่งคั่ง หรือแบบว่าเพิ่มพูนอะไรแบบนี้มากขึ้น แต่ energy แบบนี้คือจะต้องพยายามเหมือนกอดในสิ่งที่เราทำได้ก่อน แล้วก็คือ พยายามผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไป อืม สำหรับใครบางคนที่เป็นมังกรที่แบบว่าพลังงานดีเด่นอะไรแบบนี้บางคนดวงมังกรบางท่านอาจจะเป็นมังกรที่คุณอาจจะมีชาร์ตดาวอื่นประกอบแล้วคุณแบบดวงเด่นกว่ามังกรบางท่านพลังงานแบบนี้มีมังกรบางคนที่แบบว่าเป็น energy พวกแบบว่า เขาเรียกว่าถ้าคุณไม่ได้ support ใคร ก็จะมีดวงมังกรที่บางทีคุณมีใครสามารถ support หรือเป็น energy ที่มังกรบางคนถ้าสมมติอย่างเช่นมังกรบางท่านถ้าเป็นผู้หญิงคุณสามารถที่หมายถึงว่าเป็นดวงบางคนที่ มันคล้ายๆกับว่าไงอะ มีอะไรหรือมีมีบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นบางทีแบบมันมีในเรื่องของแบบว่าการ support แทรกอยู่ในในในดวงชีวิตของบางคนกับเองคือถ้าสมมติคุณเป็นมังกรผู้ชายบางท่านสามารถมี energy ที่เป็นพวกนารีอุปถัมภ์อะไรแบบนี้ได้ด้วยพลังงานของคุณมันมีไพ่แบบนี้ค่ะ energy ที่เป็น uh, the Empress มันเป็นไพ่แบบเขาเรียกว่า บางคนมีดวงนารีอุปถัมภ์หรือบางคนพวกคุณอุปถัมภ์ใครได้เป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้คือเหมือนแค่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม มังกรบางคนน่ะ จริงๆแล้วมีเกณฑ์พื้นพลังงานที่โอเคนะ แต่ใครจะบอกว่ามังกรบางท่านน่ะ ในชีวิตบางด้านบางมุมบางเรื่องอ่ะ เป็นพลังงานที่ไม่ได้ผ่านเรื่องเรื่องบางอย่างในชีวิตอย่างง่ายดายนะ เพราะว่ามังกรจะเป็นอะไรที่หมายให้เรามีดาวเสาร์กำหนด มันคล้ายๆกับดาวเสาร์เป็นเหมือนแค่พวกดาวแบบว่า ดาวบ้านตัวเองอะ แล้วพวกดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่เขาเรียกว่าไม่ได้ง่ายนะ มันคล้ายๆกับว่าบางเรื่องในชีวิตจะต้องผ่านอะไรที่ค่อนข้างที่จะหมายความว่า เออคุณคุณคุณเหมือนแบบว่า คุณจะผ่านได้และคุณจะมีเหมือนคล้ายๆกับ power อำนาจพลังงานบางอย่างที่ผ่านได้และแกร่งมากกว่าคนอื่นด้วย อืมสำหรับบางท่านของ energy มังกรตรงนี้ แล้วก็พลังงานตรงนี้เนี่ย คือ ถ้าเป็นมังกรที่ไม่ได้มีพลังงานอะไรแย่ๆเลยสำหรับมังกรบางท่านก็จะเป็น energy ที่แบบว่าไพ่นี้ถือว่าสวยค่ะ มังกรบางคนคุณมีพลังงานดวงที่มี energy ที่แบบ คืออย่างน้อย อย่างน้อยมันมีอะไรบางอย่างแบบว่า จะเข้ามาช่วยเหลือจะเข้ามา support คุณในเวลาที่คุณบางทีแบบเหมือนจะแย่หรืออะไรแบบนี้ แล้วก็ เป็น feel แบบอ่าคือมังกรบางท่านเนี่ยนะจริง ๆ แล้วอ่ะ ยิ่งอายุมากๆขึ้นอ่ะ ดวงมังกรบางคนยิ่งอายุมากๆขึ้นเลยเลขสามเลขสี่อะไร up up ไปอย่างเงี้ยคือบางคนอ่ะจะมีพลังงานแนวโน้มที่มีพลังงานชีวิตที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นตามวัยตามลำดับโดยอิทธิพลของ The Empress ด้วย อืม แล้วก็ไพ่นี้มันเป็นพลังงานแบบให้กับว่า energy มังกรบางท่านอยากมีการเหมือนเริ่มหรือให้กำเนิดบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะเป็นมังกรที่แบบว่า ถ้าเป็นมังกรอย่างเช่นคุณมีครอบครัวหรือมีใครที่แบบว่ามีเกณฑ์ที่แบบคิดในเรื่องของบุตร energy แบบนี้ มันมีคนที่มีพลังงานการคิดเรื่องแบบนี้เช่นเดียวกันนะ อืม หรือไพ่พลังงานนี้เป็น energy ของความที่เป็นมังกรที่เป็นแม่ ชาวมังกรที่เป็นแม่ ในคลิปนี้ที่ดูตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ ต้องบอกอีกว่าไพ่ของคุณอีกใบหนึ่งมีไพ่นี้ค่ะ Hermit Energy ตรงนี้ไพ่ใหญ่สองใบคือ The Empress Hermit ไพ่แบบว่ามีพลังงานที่เกี่ยวกับกันด้วยมังกรบางคนอาจจะเดียวกับชาวกันได้ หรือคุณอาจจะมีชาร์ตที่เป็นมังกรกับกัน Energy แบบนี้ พลังงานหมายแค่แบบว่า มังกรบางคนอาจจะมีดวงหรือบุญหรือพื้นดวงที่แบบว่าดีกับการที่สามารถมีชีวิตของการที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ หรือมีดวงที่มีอะไรบางอย่าง support ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะแบบมีปัญหาบ้างกระจุกกระจิกอะไร หรือมีปัญหาบางเรื่องอะไรแบบนี้ อืม Hermit เนี่ยเป็น energy แล้วไพ่ของคุณมี The Empress ด้วยคือ มันเป็น energy ของมังกรบางคนที่แบบว่า ในช่วง moment แบบนี้บางคนอยากจะมีในเรื่องของการที่ต้องผ่านการเรียนรู้บางอย่าง บางคนอาจจะผ่านบทเรียนหรือผ่านการเรียนรู้ในชีวิตรัก หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ไพ่แบบ Hermit เป็น energy ที่สามารถที่จะอ่า เพิ่มเติมในเรื่องของการศึกษา เพิ่มเติมในเรื่องของ skill ความรู้ หรือการศึกษาอะไรบางอย่าง มันเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่แฝงในศาสตร์ของ educate หรือ education การศึกษาหรือการเพิ่มความรู้ แล้วก็เป็น energy ที่เป็นไพ่ค่อนข้างจะต้องมองอย่างนี้นะคะว่ามังกรบางท่านตรงเนี้ยบางคนน่ะถ้าใครที่รอพลังงานรักอยู่ต้องบอกอย่างนี้ว่า บางท่านอาจจะใช้เวลาในเรื่องของความรักนิดนึงอืมหรือมันเป็นช่วง moment ที่แบบว่า ถ้าใครพลังงานรักยังไม่เด่นอ่ะต้องบอกตรงๆเลยเพราะว่าไพ่ในวันนี้ไพ่มันอาจจะไม่ใช่ไพ่แบบว่า หูแบบสุขฟินอะไรมาก หรือไพ่แบบหูแบบใหญ่ไพ่ใหญ่ไพ่ไพ่เล็กปังอะไรขนาดนั้น มันมี energy ที่บางครั้งคนเราอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาที่มังกรบางคนอาจจะต้องผ่านช่วงเวลา alone บางคนบางคนอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาเงียบบางบางกรบางคนอาจจะช่วงผ่านช่วงเวลาได้ได้ไต่ตรองได้เรียนรู้ได้มีบทเรียน บางคนอาจจะได้มีบทเรียนอย่างที่บอกคือมีในเรื่องของความรักบทเรียนในชีวิต เออแล้วก็บางคนเนี่ยจะมีเรื่องของการที่ถ้าคิดในเรื่องของการอยากศึกษาอะไรบางอย่าง สามารถทำใน moment แบบ energy ตรงนี้ที่มีไพ่ Hermit ได้ ไพ่พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วยเด็กถือถ้วยนะคะ ก็คือบางคนตรงนี้สามารถดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ อืม ชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำได้ ในวันนี้ไม่มีไพ่ดาบไพ่ไม้เท้าก็โอเค อืม คือไพ่มันอาจจะไม่ได้ฟู่ฟ้าวแบบหวือหวาอะไร แต่อย่างน้อยมันไม่มีไพ่ดาบก็โอเค อืม ไม่มีไพ่ดาบก็โอเคแล้ว ทีนี้ พลังงานมี energy เอ่อเด็กถือถ้วย มันเป็นในเรื่องของโอกาสดีๆ ข่าวดีๆ การ offer ในความรู้สึกดีๆ ที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ เป็นเหมือนคล้ายๆกับความสุขเล็กๆ อะไรบางอย่างที่มันมีรอเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ให้กับชาวมังกรบางท่านตรงนี้ อืม นะคะ บางคนอาจจะดีลกับรักต่างวัยได้ด้วย ถ้าเป็นในแง่ของไพ่รักนะ ทีนี้ไหนขอมาดูพลังงาน energy นี้หน่อย ไหนดูซิ นางฟ้ามีอะไรจะบอกชาวมังกรบ้างนะคะ ตรงนี้ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ พลังงานของดวงชาวมังกร ไพ่นางฟ้ามีอะไรต้องการจะบอกพวกคุณคะ ดวงของชาวมังกรในคลิปนี้นางฟ้ามีคำตอบอะไรอยากจะบอกพวกคุณ มีอะไรเป็น guideline ให้พวกคุณบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ว้าว อืม ไพ่พลังงานมี energy บวกมาให้ค่ะ yes อะไรก็ตาม มันจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่คุณแบบ จะทำได้หรือว่าจะมีอะไรดีเกิดขึ้น หรือจะมีพลังงานบวกดีเกิดขึ้น หรืออะไรที่คุณถามไพ่นี้มาตอบคำถามว่ามัน yes มันใช่อะไรแบบนี้นะคะ เป็น energy บวกๆมากๆ แล้วก็ไพ่มีพลังงาน choose a new direction เป็น energy หมายให้กับว่าเส้นทางของชีวิต เหมือนเส้นทางอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า อ่า บางทีคนเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรในทันทีหรอก แต่มันแค่ว่าพลังงานนี้มันเหมือนคล้ายๆกับ energy นางฟ้าต้องการจะมาสื่อว่า คือทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือกที่คุณตัดสินใจหรือคุณทำแหละ มันมีเหมือนเส้นทางของมันที่ มันเป็นอ่าสิ่งใหม่ๆที่รอให้คุณได้เจอ มันเป็นเส้นทางที่ เขาเรียกว่าทุกๆอย่างการกระทำการตัดสินใจอะไรก็ตามในอดีตปัจจุบันมันจะส่งผลไปในสู่เส้นทางใหม่ๆที่มันรอให้พวกคุณอยู่ข้างหน้าและเป็นสิ่งดีๆที่รออยู่ข้างหน้าให้ชาวมังกรตรงนี้อืมแล้วก็ไม่ว่าจะยังไงนะคะขอให้คุณใช้ประสบการณ์ในชีวิตของคุณนำมาเป็นเหมือนบทเรียนนำมาเป็นอ่า เขาเรียกว่าเกราะกำบังในการตัดสินใจหรือทำอะไรอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความรักหรือในเรื่องอื่นๆทั่วไปการเงินมีสติในเรื่องของการงานคือใครก็ตามที่ อยากจะมีโอกาสดีๆพยายามที่จะ ขวนขวายหาสิ่งดีๆหาโอกาสดีๆแต่ถ้าพลังงานตรงนี้ energy แบบนี้ถ้าเป็นในเรื่องของไพ่รวมและไพ่ที่เกี่ยวกับงานเงินพยายาม balance และหมุนเงินให้ดีเออ พลังงานตรงนี้ energy ที่ใครที่แบบว่าคุณทำอะไรได้หรือหรือกอดในสิ่งที่ทำได้แล้วมันทำดีอยู่หรือว่าเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่ามันจะแบบว่า อ่าเห็นโอกาสที่มันจับต้องได้ชัดเจนพยายามทำอะไรในปัจจุบันให้มันดีที่สุด ก่อนตรงนี้แล้วก็อ่า มีมีมีสติกับกับทุกอย่างในชีวิตอืมแล้วก็ เขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์มาทำให้เราอ่า มีชีวิตในแต่ละวันหรือทำอะไรก็ตามหรือตัดสินใจอะไรก็ตามแบบที่เรามี วุฒิภาวะมากขึ้นหรือเราเหมือนแบบโตมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็ตามโอเคเอาพลังงานมาให้แล้ววันนี้ไปก่อนนะคะชาวมังกรใครที่จะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ โอ แซด บายบายนะคะสวัสดีค่ะ